เล่นอยู่นะครับ นั่นน่ะ พูดอะ เล่นครับ เล่น อันนี้เล่น เอาไหมลูกหละ เอาไหมอีกอันหนึ่ง พอเลย ได้เกียรติ เอาอีกอันหนึ่งล่ะ ยังออกมาเป็นกล่องเด้อ <laughs> ได้เกียรติ อันนี้บ่ให้เล่น อันนี้ของพ่อ อันนี้เล่นบ่ได้ อันนี้เล่นบ่ได้ เอาอีกอันหนึ่งลูกหลา เอาอีกอันหนึ่ง เอาอีกอันหนึ่ง พ่อเซาเลยเร็ว ตั้งกล้องเลยเร็ว อีพ่อตั้งกล้องเรียบร้อยแล้ว เร็ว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  ยูทูบถ่า ยูทูบถ่ารออยู่พุ่นน่ะ ฮึบ
ขายหมูตัวหมูมันขายยากมันว่า
ฮึบ
มีคน
ฮึบ
คนไปเก็บเห็ด คนไป
ฮึบ
เอาค่ะ เอาค่ะลูก
เอาอันเดียวแล้วลูก อย่าเอาหลาย โอ้ เบิ่งวิธีการเล่นครับ วิธีการเล่นครับ โอ้ เบิ่งต่างดาวอยู่พุ่นเลยครับ ต่างดาวไข่ว่านนี่ครับ นั่นเลยครับเด้อ เอา เอา ฮึบ โอ้ย นั่งเบิ่งจ้ำ นอนเฝ้าซ้ำบาดนี่ มันมีการนอนเฝ้าขันนะครับเนาะ <laughs> ต่างดาว เอาออกให้พ่อหนึ่งแล้ว เอาต่างดาวมาแล้วบาดนี่ฮะ เอาต่างดาวมาแล้ว เบิ่งเอาเด้อครับ ต่างดาว ต่างดาวมาแล้วครับ เอาออกลูกหลานหนึ่ง โอ้ย เคลียร์บ่ไหวแล้วไข่ นี่ต่างดาว ตัวน้อย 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 เอานะครับ ตัวน้อย เอาเด้อครับเด้อ อันนี้บ่แม่นจัดฉากเด้อครับ นี่ของแท้ครับ มีไม่ออกเป็นหลักฐาน เอาออกมาให้พ่อหนึ่งเร็ว เอาอีกลูกเดียว เอาอีกอันเดียวลูกเร็ว ครับ ถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานไว้นะครับ ไว้ถ่ายลงยู ไว้ถ่าย โอ๊ย นี่ทุกคน ต่างดาว โอ้ ต่างดาวเล่นนี่ โอ้ย เศร้าเดียวมันได้หลายชุดโพด โอ้ นะครับเนาะ แมวนะครับ แมวเสื่องแมวหมา อันนั้นคือต่างดาวนะครับเนาะ ต่างดาวฟาดออกมาทีเดียวสองนะครับ ไปแล้วครับ เอาอ้ายเอานี้แล้วครับ เล่นมาไงเลยครับ ขวด ขวด เออ เด้อครับ อ่ะ นี่ของต่างดาว เอาต่างดาวเล่นให้พ่อจักบาทเนี่ย เอาต่างดาว เอาต่างดาว เอาต่างดาวก็เล่นแล้วครับบาท เอาไปแล้วครับบาทนี่ <laughs> เอา นะครับ ถืกสองงวดแล้วเด้อครับ ตรงๆ บ่ได้กลับเลยครับ ของแมวน้อยครับ ไปแล้วครับ ว่าเที่ยวหน่อยๆ สุดบ่ได้ครับ เขาออก <laughs> นู่นนะครับ ต่างดาวเล่นอยู่ทางไกลครับ ต่างดาวไปเล่นอยู่ไกล นั่นเด้อครับ พุ่น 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 ต่างดาว อันนี้เป็นตัวอ้าย เอาไปใช่ละ โอ้ บ่กล้าเอาอยู่ใกล้พ่อ เอา พ่อขอเถอะเด้อ พ่อขอแล้ว ลูกให้แล้วเนาะ เอา เบิ่งต่างดาวเล่นมานี่ครับ เดี๋ยวสิได้เปิดเบิ่งนะครับ 0 บาทนี่ครับ มาแล้วครับ 0 ไปมันได้สามชุดเลย เอาบาทเดียวได้สามชุด เซาให้เล่นเลย แมวน้อย เห็นไหม
แมวน้อยเจ้าปัญญา
เจ้าเคยเห็นแมวเล่นเลข เล่นเลขเร็วก็จังซี่เทื่อบ่
เห็นแต่ช้างน้อย
ว่าถือขันมาเล่นแล้วนี่ซุ่ม <laughs> แต่ว่าข่อยยอมมัน มันเล่นไว้ต่างดาว ไม่พอซะต่างดาว
ช้างน้อยเขาให้จับเลข
บัดนี้สินำมานำต่างน้อย ต่างดาวมาเปิดนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเป็นเลขใดนะครับ พิจารณาชมเบิ่งนะครับเด้อ ฮึบ ต่างดาวเฮาก็ โอ้ เล่นอย่างจังเลย เอา บัดสิได้ปิดคลิป เพราะว่ามันยาวเกินสิส่งบ่ได้
นั่นเห็นบ่ครับ ให้คุ้นๆ เด้อ ให้เพิ่นได้ถือ เพิ่นจะได้มาสร้างซอยกัน
นั่น
เอาออกลูกหลา เอาออก จะไม่พอเด้อ เอาออก เอาออก
เห็นบ่ครับ
นางดาวมาแล้ว ฮึบ ออกแล้วหนึ่งแล้ว
ออกมาแล้ว ขวดออกมาแล้ว
ออกแล้วหนึ่งนะครับเด้อ เบิ่งก่อนเด้อ
แต่ว่ามันสิน่าตุ๊กตามันซื้อของพ่อมาให้เบิ่งบ่
ได้หก เฮ้ย ออกสองเลย ได้หก
แม่ออกสาม
เที่ยวแรกได้หกเด้อ จำไว้เด้อ
ออกสาม
อุ้ย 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 ได้หก เขียนไว้ก่อนลืม ได้หก ได้หก อันสอง อุ้ย
มันสามตัว
อันนี้เรียนอยู่ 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 ฮึบ
เนี่ย สองอันนี้ก็ได้เนี่ย
ครับ อันนี้ให้พ่อซะลูกหลานมาให้พ่อก่อน ไปเล่นอันใหม่เด้อ ฮึบ ปึ๊บ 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 ตั้งกล้องนำบ่ทัน นี่พูดอะ พูดอะ จะควมบ่แมว อย่างเด้อครับ ตั้งหน้าเอาให้พ่อนะ เอ้า
เฮ้ย จากที่บ้านนี่ พูดอะ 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 จะลงมาเห็นบ่
ได้หก หกอีกแล้วแหม
เอา บ่หกหกว่ะ พวกมาแก่กันเนาะ น้องแพ้ว
อันที่สาม
น้องแพ้วเอาไปแม่ พูดอะ เดี๋ยว
ได้เก้า
อันนี้เป็นเนี่ย ต้องคนกวดมากเลย
ได้เก้า บาน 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 บานเอาสองตัวลูกหละ เอาออกอีกอันนึงลูกหละเร็ว ตั้งดาว เอาออกอีกอันนึงลูกหละเร็ว ตั้งดาวเร็ว ตั้งดาวจะควบมึงยังอีก เอา ตายแล้วแมวไงจับออกว่ะ เอาเนี่ย เอาออกอีกอันนึงลูกหละ บาน เอาสองตัวล่างบานลูกหละเร็ว ลูกหละ โอ้ย ต่างดาว ต่างดาวเพิ่นไข่เนาะครับเนาะ
ได้สาม
ได้สามบ่
จ้า
สาม เอาออกอีกอันนึงละ มาแล้ว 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 โอ้ย ต่างดาวเราบ่สบาย มือปีมือนี่ เอา ฮึบ แม่ง โอ้โห ลูกหลานหลายเร็ว เจ๊เดียวสามเลยแหม อุ้ย พ่อลูกหลาน พ่อหลายแล้ว พ่อเอาไว้แล้วดิ
พูดอะ พูดยอดพูดอะ ตั้งแต่แล้ว
ไหนแล้ว
เอาออกมา
นี่อันนั้น
พูดอะไร
หมุนโปก้อย ขึ้นก้อยเอาน้ำแมวขึ้นโปเอาพี่ ฮึบขึ้นโป เอาขึ้นโปเด้อเอาได้หลายก็บ่เป็นหนังเขาออกมาให้เนาะ พุ่นน่ะเขาเรียนอยู่พุ่นครับเขาเรียนอยู่พุ่นเบิ่งเอาเด้อ พุ่น เอา ได้หกอีก
เอาพูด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 แรงพูดอ่ะพูด
ได้หกบาทเอา
พูดพูด
ขึ้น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 ก้อยเอาน้ำแมวขึ้นโปเอานี่เนาะ อึ๊บเอาไหมหมกกัน ฮึบ ฮึบขึ้นโป้อีก ได้สามบาทนี่63 363โอ้งามอยู่ดิงามอยู่ดิ
เสียยังตัวพี่บ้าน
เอาลูกหลานมาเอาอีกอันนึงแม่บาทมันได้สองตัว
ว่าว่าแล้ว
มันออกมาทีละหลายพวก ลูกละมาเอาไม้พ่อมาออกอีกอันนึงเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอามามามา นี่มาออกให้พ่ออีกอันนึงเร็วมันยังกี่แม่นด้วย มันได้สองชุดแล้วนี่มา เอาออกอีกอันนึงเร็วลูกเร็ว
ตั้งดาวว่าไม่แห้งเลยกู
ตั้งดาวบ่สนใจเลยเราไขว่าน นี่ได้3 นาทีเดียว มันต้องได้เอาไหม